สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟรีวอชนะครับช่องคอนเทนต์หนังที่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับในวันนี้ครับผมก็จะมา รีวิวนะครับผมรีวิว ภาพยนตร์เรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์นะครับอันนี้คือผมเพิ่งไปดูมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เลยไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้เขียนแบบ สคริปต์ว่าจะพูดยังไงอะไรยังไงเลยครับก็คือแบบมารีวิวสดๆเลยนะครับความรู้สึกหลังชมนะครับความรู้สึกหลังชมเรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์เนี่ย จะพูดไงดีอะ มันเป็นภาพยนตร์ที่ ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่โปรโมทหนักมากนะ นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่โปรโมทหนักมากเลยนะครับเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยโอ้โหคือแบบ หนักจริงๆมีหนำซ้ำอาจจะหนักกว่า 4 King ด้วยนะครับผมเรื่องที่แล้วนี่ประสบความสำเร็จใช่ไหม พอเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่า มีแววที่จะประสบความล้มเหลวนะครับผมอันนี้ต้องพูดกันตามตรงเลยเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยหนัง monster หนังสัตว์ประหลาดเนี่ยน้อยเรื่องนะที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ย หลายๆเรื่องที่ผ่านมาต้องย้อนกลับไปเลยว่าคือเป็นหนังที่ บางเรื่องใน CG ดีแต่มันข้อเสียคือเนื้อเรื่อง มันแย่ แล้ว LEIO เป็นอย่างนั้นไหม บอกเลยครับว่า เป็นครับเป็นแบบนั้นเลย นะครับ คือผมติดขัดตรงบทมากอะบทตัวละครอะตัวละครบางตัวตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครประกอบเอ็กต้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแสดงแข็ง พอสมควรเลยนะครับผมบทตัวละครต่างๆรวมไปถึงตัวละครเอกของเรื่องด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะแข็งทื่อเลยบางคำเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่ามันเราไม่ได้เห็นในยุคสมัยนี้แล้วอ่ะคือเหมือนค่อนข้างจะประดิษฐ์ประดอยที่หลายๆสื่อพูดไปนะครับหลายๆสื่อเนี่ยหลายๆนักวิจารณ์หลายๆช่องเนี่ยเขาวิจารณ์บอกว่า บทของตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครเอกตัวละครเอ็กต้าอะไรเอ่ยบทมันค่อนข้างประดิษฐ์ประดอยโดยเฉพาะตัวละครเอกเนี่ย นะครับผมค่อนข้างที่จะแบบ หนักเลยนะครับหนักมากๆนะ ซึ่งผม ก็เห็นด้วยจริงๆครับคือหนังเรื่องนี้ ขาย CG ขาย CG แต่ไม่ได้ขายบทอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับผมอันนี้คือการที่เราวิจารณ์เนี่ยเราต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับเพื่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องถัดๆไปนะครับเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยคราวที่แล้วนะครับประสบความสำเร็จมากนะครับแต่คราวนี้เนี่ยตอนผมไปดูในโรงเนี่ยผมใจหายวาบเลยคือแบบคนดูในโรงน้อยมากนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยไปดูบุพเพสันนิวาสกันหมดเลยนะครับผมเพราะว่า มัน เป็นหนังภาคต่อเนาะเป็นหนังที่หลายคนรอคอยเหมือนกันนาคีอ่ะที่เคยมี ซีรีส์เคยมีละครมาก่อนนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะแบบลงเต็มแล้วคนดูก็ค่อนข้างคาดหวังเลยเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่านะ มีจุดเริ่มต้นของมันมาแล้วอ่ะ มีภาคแรกของมันมาแล้วอ่ะเล่าจุดเกิดมาแล้วอ่ะแต่ LEIO นี่เหมือนแบบเป็นเรื่องใหม่มาเลยพอมาเล่าปุ๊บ โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยคือหนังเรื่องนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนัง adventure ผสม comedy ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ action adventure ผสม comedy อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า บางครั้งอ่ะ หนังเรื่องนี้นะบางครั้งเนี่ยครับผมมันค่อนข้างที่จะแบบว่า หลุดจาก adventure comedy action ไปเลยคือตัวหนังเรื่องนี้พยายามที่จะเป็นหนังเรื่องอื่นมากเกินไปมีพยายามที่จะเป็นแนว thriller แนวสยองขวัญแบบแนว ลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ย มีความพยายามที่จะมีความเป็นหลายๆแนวอ่ะพยายามที่จะมีหลายๆแนวมากจนเกินไป นี่กว่าจะหาคำที่มัน พูดให้มันเข้าใจได้ให้คุณผู้ชมเข้าใจได้โอ้โหนะครับผมคือหนังเรื่องนี้พยายามที่จะเป็นหนังหลายๆแนวมากจนเกินไปและพยายามที่จะเป็นหนังเรื่องอื่นที่ผ่านมามากจนเกินไปจนไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นะครับผมทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้าง จะเรียกว่าเอกลักษณ์มันก็ไม่ใช่เราพูดได้ไม่เต็มปากเลยว่าหนังเรื่องนี้มีเอกลักษณ์ไหมมันเราพูดได้เต็มปากเลยเพราะว่ามันพยายามมากจนเกินไปนะครับทำให้เสียความเป็นแบบความเป็นตัวของตัวเองนะครับเหมือนเราเนี่ยมีหลายบุคลิกอะแต่เราไม่รู้ว่าบุคลิกไหนเป็นตัวตนของเราจริงๆอะเหมือนเราพยายามที่จะมีหลายบุคลิกเหมือนคนที่เป็นอันนี้ผมไม่ได้ว่านะเหมือนคนที่เป็นโรค DID อะนะครับผมแต่ว่าคนคนนั้นอะไม่รู้ว่าบุคลิกที่เป็นตัวตนจริงๆของเขาอะ เป็นใคร แบบนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ที่มาที่ไปของไอ้เจ้าแย้ยักษ์เนี่ย เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของดูทั้งเรื่องอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปมันคือยังไงนะครับผมตัวหนังไม่ได้บอกแบบชัดเจนขนาดนั้นอ่ะ จะเรียกว่าไม่ได้บอกว่าชัดเจนขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่คือตัวหนังไม่บอกเลยนะครับผมตัวหนังไม่บอกเลยที่มาที่ไปของเจ้าแย้ยักษ์เนี่ย แต่ว่าผมอาจจะพลาดก็ได้นะครับผมใครที่พอที่จะรู้ว่าดูทันในจังหวะบางช่วงที่ผมอาจจะพลาดไปในโรงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย มันไม่บอกที่มาที่ไปของแย้ LEIO เลยนะครับหนังเรื่องเนี้ยไม่ได้คุยกับผมสำหรับผมคือผมแบบตอนแรกอะผมคาดหวังไว้สูงมากเลยนะหนังเรื่องนี้แต่ว่าพอมาดูคำวิจารณ์หลายๆเจ้าอะไรเงี้ยผมค่อนข้างแบบลดความคาดหวังมาครึ่งนึงเลย หวัง50ไม่หวัง50ผมปรากฏว่ามันก็ได้อะมัน มันก็ดีอ่ะมันก็ถามว่าแย่สุดๆไหมมันก็ไม่อ่ะอย่างน้อยอ่ะหนึ่งอย่างที่มันดีสุดๆเลยคือ CGI อ่ะ CGI มันดี แต่บทที่สำหรับผมนะ สำหรับผมคือ CGI สำหรับผมคือมันควรที่จะเป็นเรื่องรองมากกว่าตัวบทเว้ยสำหรับผมอ่ะคือบทมันควรที่จะดีกว่านี้บทเราควรที่จะขัดเกลาให้มันดีกว่านี้ CG เป็นเรื่องรองก็ได้เหมือนกับว่า ทางที่ดีอ่ะสำหรับผมผมอยากจะแนะนำให้กับทางผู้สร้างผมนับถือผู้สร้างนะที่เขาคิดจะเปลี่ยนแปลงวงการหนังไทยอ่ะแต่ว่าบทมันไม่ถึงจริงแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ย ผมคิดว่าเราควรที่จะขัดเกลาบทมากกว่า โปรโมท CG โปรโมทไปเลยอันนี้โปรโมทไปเลยว่า CG ดีมาก CG แบบอย่างงู้นอย่างนี้โปรโมทไปเลย แต่บทมันก็ควรที่จะดีด้วยเหมือนกับว่าเรื่องนี้มันขาย CG แต่ไม่ได้ขายบทอะบทตัวละครมันดูแบบประดักประเดิกไปซะทุกอย่างเลย นะครับผมโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรื่องที่เขาเอามาเป็นมีมล้อกันแบบว่า ทุกปัญหาน่ะ มันมีทางแก้เสมอแหละ ปู่ผมเคยพูดเอาไว้ลุงหรือปู่ไม่รู้อะจำไม่ได้อะแต่ว่าแบบประมาณเนี้ย แบบ มาปู่แล้วกัน ปู่ผมเคยพูดเอาไว้ ว่าทุกปัญหา มันมีทางแก้เสมอ โอ้ นี่กู นี่มาดูอะไรอยู่ครับเนี่ย คือแบบโอ้โหแม่เจ้าผมนี่แทบจะเบื่อหน้าหนีเลยนะครับผมคือตลอดทั้งเรื่องอ่ะผมไม่รู้สึกว่าลุ้นอะไรเลยนะยกเว้นแค่ช่วงต้นเรื่องนี่ผมรู้สึกว่ามันก็โอเค มันก็ปูมาอย่างนี้มันก็ใช้ได้เลยนะครับถึงแม้มันจะแบบ ช่วงต้นเรื่องมันก็แข็งแล้วอ่ะการแสดงอ่ะนะครับผมแต่ก็โอเคไม่เป็นไรให้อภัย แต่พอดำเนินเรื่องไปสักพัก มันก็ ทำไมมันหนักเอาหนักเอานะครับผมอันนี้นะ เรื่องหน้าผมหวังว่าก็ควรที่บทที่ควรจะดีกว่านี้นะผมหวังว่าบทนะ ควรจะดีกว่า CG นะครับผม เรื่องนี้เหมือนกับว่า CG ดีกว่าบทด้วยซ้ำ นะครับผม นะ อย่างที่บอกไปขาย CG ไม่ได้ขายบทนะครับผม แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่เขาบอกไปจริงๆเหมาะกับคนที่ดูหนังที่ไม่ได้คิดอะไร เน้นความบันเทิงอย่างเดียวเลยหาแบบความบันเทิงอย่างเดียว 100% เรื่องนี้คุยกับคุณแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าใครที่ดูเพื่อเสพเนื้อเรื่อง เสพผลงานเสพศิลปะอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมอย่างเงี้ยอย่างนักวิจารณ์หลายๆท่านหลายๆคนอะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างจะผิดหวังอยู่พอสมควรเลยแบบเกินครึ่งแน่นอนอ่ะ 60-70% นี่คือผิดหวังเลยอ่ะเพราะว่าหนังมันไม่ได้คุยกับคนกลุ่มนี้อ่ะมันไม่ได้คุยกับคนกลุ่มผมอ่ะ นะครับผม อันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะว่า อย่าไปดูนะผมไม่สามารถบอกได้ มันอาจจะถูกโฉลกกับคุณผู้ชมก็ได้นะครับ อาจจะถูกใจคุณผู้ชมก็ได้นะครับ แนะนำผมก็ยังแนะนำให้ไปดูอยู่ดีเผื่ออาจจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนั่นเอง นะครับผมนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่นะไม่คุยกับผมเลยนะครับด้านบท ตัวละคร บางตัวไม่ใช่บางตัวนะ ส่วนใหญ่ 70% เนี่ยแข็งทื่อเลยนะครับผม ตัวละครเอกเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้โทษนะว่านักแสดงไม่ดีตัวละครเฉพาะตัวละครเอกนะอันนี้ตัวละครเอกตรงเอกต้าตัวละครประกอบเรื่องอันนี้ผมเข้าใจได้แต่ว่าตัวละครเอกเนี่ยอย่างพระเอกนางเอก พระรองอะไรเงี้ยตัวรองๆอะไรเงี้ยนะครับผมตัวละครรองๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะบทที่ยังขัดเกลาไม่พอนะทำให้รู้สึกว่านักแสดงค่อนข้างที่จะแบบบางฉากดูฝืนๆไปหน่อยดูแข็งๆไปหน่อยเหมือนกับรีดศักยภาพของนักแสดงออกมาได้ไม่เต็มที่ประมาณนั้น นะครับผมเหมือนผู้กำกับรู้สึกว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าผู้กำกับนะแต่ถ้าคิดว่าผมว่าก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆผมรู้สึกว่า ผู้กำกับเขายังเกรงใจนักแสดง อันนี้ยิงผมยังรู้สึกว่าผู้กำกับเขายังเกรงใจนักแสดงขนาดผลงานที่ออกมาเป็น final เนี่ย มันรู้สึกประดักประเดิกในตัวผลงานอะเข้าใจปะประมาณนั้นอะนะครับผม CG แย้ดีมากแต่ว่าบางฉากก็ค่อนข้างลอยนะ CG ที่ผมให้9เต็ม10เลย เฉพาะตัวแย้นะแต่ CG สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ผมค่อนข้างให้6ให้7นะมันค่อนข้างจะยังดูลอยๆอยู่นะครับ CG เรื่องนี้ขายแย้ มากๆมากเลยอ่ะ คะแนนโดยรวม คะแนนโดยรวมของหนังเรื่องนี้ ผมขอให้คะแนนเต็ม10นะ ผมขอให้ไว้ที่ 4.9 คะแนนกับหนังเรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์นั่นเองนะครับผมนะ ก็ นี่คือทั้งหมดของการรีวิว LEIO โคตรแย้ยักษ์นะครับผม ก็จะเป็นการบ่นก็เป็นส่วนใหญ่นะครับผมนะข้อดีก็มีบ้างนะครับแต่ว่ามันข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีซะอีกนะครับผมนะก็ถ้าที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทาง channel เราด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือพูดติดอ่างอะไรยังไงนะครับติดติดขัดขัดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นการพูดสดๆเลยเพิ่งไปดูเมื่อตะกี้เลยอ่ะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งดูจบมาเลยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมเพิ่งดูจบเลยนะมาถึงที่นี่ก็ประมาณมาถึงที่บ้านอัดคลิปแบบประมาณ20นาที30นาทีอ่ะ อาบน้ำเสร็จปุ๊บก็มาทำคลิป รีวิวเลยนะครับผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างข้อติบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมข้อติว่าคลิปผมอาจจะพูดติดติดขัดขัดอะไรเงี้ยผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมกระทืบซับกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ